ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีกับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะก็วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมนะคะก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะก็เป็นไงบ้างคะเมื่อคืนนอนหลับฝันดีกันนะคะ ค่ะน้องๆนอนหลับฝันดีไหมคะ ฝันดีนะคะก็เราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเราไม่ว่าเราจะตื่นหรือว่าเราจะหลับนะคะพระเจ้าก็ทรงปกป้องแล้วก็คุ้มครองเรานะคะก็ วันนี้ดีใจนะคะที่เราได้นมัสการด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขอยินดีต้อนรับพี่น้องที่นมัสการพระเจ้าที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็ในเช้าวันนี้นะคะเราจะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้นะคะอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อหนึ่งถึงห้านะคะให้เราอ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์ จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดี จงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลงจงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เพราะพระยาเวห์ประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์นะเช้านี้ให้เราก้มศีรษะของเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าที่รักสรรเสริญพระองค์เรายกย่องพระนามของพระองค์เพราะพระนามของพระองค์นั้นสมควรจะได้รับการสรรเสริญเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ที่เราได้ตื่นขึ้นมาและเราได้นมัสการพระองค์เป็นของขวัญชิ้นดีมากที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอพระเจ้าอวยพรเราทุกๆคนในเช้านี้ที่เราทุกคนจะร้องนมัสการพระองค์ด้วยเสียงที่ชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์ของเราข้าแต่พระเจ้าขอทรงสถิตอยู่กับเราในเช้าวันนี้ให้ทุกเสียงที่เราร้องออกมาสรรเสริญพระองค์แต่เพียงผู้เดียวเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนนะคะในเช้านี้เราจะเริ่มต้นนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงนี้นะคะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเมื่อเราร้องเพลงนมัสการพระองค์นะคะเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่สมควรที่เราจะร้องนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้นะคะ ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรี ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา
ร้องฮาเลลู
นมัสการพระเจ้าของเรา
นมัสการพระองค์
ให้เพลงนมัสการในเช้าวันนี้
ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนทุกความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา
เราร้องฮาเลลูยา
ร้องฮาเลลู
เรานมัสการพระเจ้าของเราในเช้าวันนี้
นมัสการพระองค์
ให้เพลงนมัสการพระเจ้าเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
โลกใบนี้ เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนทุกความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า แปลงโลกใบนี้ เติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนทุกความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า
ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งดีๆที่พระเจ้าประทานให้กับเรานะคะ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์ เวลานี้เราจะให้เสียงร้องของเราก้องไปถึงพระเจ้า พระเจ้าฟังเสียงร้องของเราเมื่อเรานมัสการพระองค์ พระเจ้ายิ้ม พระเจ้าชื่นชม พระเจ้ายินดี และเราก็มอบพระเจ้า มอบเสียงของเราให้กับพระเจ้า ชื่นชมยินดีกับพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยกัน
ร้องก้องมาจากสวรรค์
สรรเสริญพระเจ้า
มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า
ฮาเลลูยา
มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดิน ร้องโฮซานา มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพัก ร้องโฮซานา
โฮสนา
โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา
มีเสียงร้องก้องมาจากสวรรค์
มีเสียงร้องก้องไปทั่วใต้ฟ้า มีเสียงร้องก้องมาจากแผ่นดิน ร้องโฮซานา มีเสียงร้องยกย่องนามพระเจ้า มีเสียงร้องร้องสรรเสริญพระเจ้า มีเสียงร้องไม่มีวันหยุดพัก ร้องโฮซานา
ให้เราโฮสนาพระเจ้าของเรา
โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด
โฮสนา
โฮซานา แด่องค์จอมราชา
โฮสนา
โฮซานา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซานา แด่องค์จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาฮาเลลูยาโฮซานาแด่จอมราชา โฮซานาฮาเลลูยาโฮซา นาฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชา โฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาฮาเลลูยาโฮซันนาแด่จอมราชา โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุ
ฮาเลลูยา
ด โฮซันนา แด่องค์จอมราชา
โฮซันนา
โฮซันนา แด่พระเจ้าสูงสุด โฮซันนา แด่องค์จอมราชา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามพระเจ้าเวลานี้อยากให้เราก้มศีรษะของเราลง อธิษฐานกับพระเจ้าของเรา ให้เราเพ่งมองที่พระองค์ เราจะดูซิว่าบนสวรรค์นั้นพระเจ้าทรงมองเราอย่างไร พระองค์ทรงเห็นเรา พระองค์ทรงมองที่ภายในของเรา แล้วพระองค์ทรงตรัสว่า จงเข้ามาหาเราเถิด เราแสวงหาเจ้าเพื่อที่จะนมัสการเรา ให้เราก้มศีรษะของเราลงหลับตาคิดถึงความรักของพระเจ้าที่มีท่ามกลางชีวิตของเราในเช้าวันนี้ โอ้ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาที่รักของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่ดีเลิศในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ค้ำจุนชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้า ไม่มีผู้ใดเลยที่เราจะนมัสการ ยกเว้นแต่พระองค์เพียงผู้เดียว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ เพราะ ชีวิตของเราขาดพระองค์ไม่ได้ ชีวิตของเราขอพึ่งพาในพระคุณและความรักของพระองค์ในเช้าวันนี้ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราทำผิดต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเวลานี้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ขอพระเจ้าอภัยในความผิดบาปของเราด้วย สิ่งที่เราตั้งใจทำก็ตาม หรือสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่เราผิดพลาด เราพลั้งเผลอ เราลืมพระองค์ เวลานี้ขอพระเจ้าทรง อภัยให้กับเราด้วยพระบิดาเจ้าข้า เราขอสรรเสริญพระองค์เพียงผู้เดียว เราขออธิษฐานตามแบบขององค์พระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในกาลวันนี้ ขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์ สืบสืบไปเป็นนิจ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราเราจึงสรรเสริญพระองค์ในเช้าวันนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระ
ใช่แล้วพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา
พระองค์เป็นพระเจ้า ของข้า
เราจึงสรรเสริญพระองค์และนมัสการพระองค์ด้วยกันในเช้าวันนี้
วิญญาณข้ากระหายหา
ฮาเลลูยาขอให้จิตวิญญาณของข้าพระองค์ไหลกระหายหาพระองค์ในเช้าวันนี้
ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
ใช่แล้วพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา
เป็นพระเจ้า ของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพ พระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์
ข้าจะสรรเสริญพระองค์
ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต สรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
ข้าจะสรรเสริญพระองค์
ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน
ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ ข้าจะภาวนาและเข้าเฝ้าพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราจึงสรรเสริญพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาชีวิตของเราในเช้าวันนี้ ที่เราจะร้องนมัสการพระองค์ออกจากจิตใจของเรา เราจะยกพระนามของพระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เราจะสรรเสริญพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในเช้าวันนี้ สรรเสริญพระองค์
ดุจดังน้ำค้างที่แสนชื่นช่ำ
ขอบคุณพระเจ้า
พระเมตตาพระองค์ไม่หยุดยั้ง
ฮาเลลูยา
ในทุกวัน
สรรเสริญพระองค์
เป็นความรักที่ไม่สิ้นสุด ดุจดังแม่น้ำท่วมท่วมตัวข้า พระองค์เป็นสายธารแห่งชีวิต หลั่งไหลมา พระองค์ฟื้นวิญญาณของข้า
ในทุกสิ่งที่พระองค์
เป็นข้าเชื่อ
เป็นข้าเชื่ อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ตลอดทุกคืนวัน รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลง ด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์ ด้วยยามพายุพัดโหมกระหน่ำให้ปีกพระองค์ปกคลุมข้าไว้ ข้ามั่นใจ ทรงบรรโลล้อมชีวิตข้าในยามข้าล้มทุกข์ร้อนลำบากพระองค์ชุดมือและดึงข้าไว้ ให้ข้าปลอดภัย วางชีวิตข้าบนศิลา ในทุกสิ่งที่พระองค์เป็นข้าเชื่อพระสัญญา ข้าไม่หวั่นไหวเพราะพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตข้า ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำข้าขอโมทนา ข้ายกมือขึ้นเปล่งเสียงเพื่อขอบคุณพระบิดา ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ตลอดทุกคืนวัน รัก
พระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์ รักพระองค์ไม่เคยแปรผัน พระเมตตาดำรงนิรันดร์ข้าจะเป่าร้องเป็นเพลงด้วยสุดใจที่มีข้าร้องสรรเสริญพระนามพระเจ้า ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่มอบแด่พระองค์
ข้าจะร้องเป็นเพลงบทใหม่ มอบแด่พระองค์สรรเสริญพระเจ้า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง สรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชาในชีวิตของเรา เราจะมอบดวงใจของเราสรรเสริญพระองค์พระบิดาเจ้าข้า
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม คือขอนมัสการ ให้แผ่นดินแรมปีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระ
พระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินแรมปีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้า ต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
พระสิริเป็นของพระองค์
พระสิริเป็นของพระองค์
ร้องออกมาจากจิตใจของเรานมัสการพระเจ้าของเราในเช้าวันนี้
ข้าขอนมัส
เราอยากจะเปล่งเสียงออกพระนามของพระองค์ในเช้าวันนี้ฮาเลลูยา
โห่ร้อง เสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสการ
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ข้าจะนมัสการพระองค์
ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ข้าจะนมัสการ ด้วย
จิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตแทบพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
พระเจ้าของข้า
ราชาแห่งดวงใจ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าค่ะข้าจะนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระนามของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ